สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้บงกช แชนแนล สิพามากินอาหารอาราบิกเนาะ รสชาติแซ่บแซ่บพี่น้องนี่ มี Kartoffeln มันฝรั่งมีหอมหัวใหญ่มีพริกหวานมีใบ ผักขมฝรั่งที่เป็น vegetarian เป็นอาหารมังสวิรัติมื้อนี้ กินแบบนี่แหละมันแซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่นอ่า อัน เพื่อนบ้านข้างบ้านเขาจะเอามาฝาก อันนี้คือ หอมหัวใหญ่เขาเจ้าสิตำไอ้เขาเจ้าบ่เป็นตำเขาเจ้าสิอัน ต้มน้ำซุปต้มน้ำซุปเสร็จแล้วก็ เอาไปหุเอาข้าวนี่ห่อห่อแล้วก็ไปผัดข้าวแล้วก็มาห่อด้วย ไอ้ อันนี้เขาเอิ้นผักขมฝรั่งเด้อนี่ ใบมันสิใหญ่ๆพี่น้องผักขมฝรั่ง ภาษาเยอรมัน Spinat Spinach แต่ว่ามันสิมีมีมีหลายอ่ะ มันสิมีหลายอันมันสิมีหลายแบบมันสิมีหลายอย่างบางอันก็ใบบางบางอันก็ใบหนาอันนี้ใบใหญ่ใบหนานี่สำหรับห่อนี่โดยตรง แล้วก็สิมาใส่อัน อันนี้คือมันฝรั่ง อันนี้หอมหัวใหญ่อันนี้คือพริกหวาน กวานออกแล้วเอาข้าวยัดลงไปแล้วก็ไปหุง รสมันแซ่บแซ่บกลมกลม เขาเจ้าเคยเอามาฝากก็เลยเมื่อวานนี้เขาเจ้าเอามาให้ก็เลยซื้อมาให้พี่น้องสู่พี่น้องกินมาเด้อค่ะมากินนำกัน เว้ามา <laughs> น้ำลายแตกเว้าเรื่องกินนี่มากหลาย อืม คำใหญ่ๆพี่น้องจังแซ่บนี่หอมหัวใหญ่เนี่ย กวนใส่มันออกก็เอายัดเข้าไปในหอมหัวใหญ่ บ้านนี้เขาลดหุ่น เมียเขาหุ่นดีดีตอนมาใหม่ๆเขาอ้วนอ้วน ตอนนี้เขากินอาหารแบบนี้ล่ะเขาผอมลงเขาก็เลย เฮ็ดเมนูแบบนี้เขาเลยแบ่งให้ มาลองเบิ่งอันนี้ Kartoffeln มันฝรั่ง อืม แซ่บพี่น้องมันนัวมันนัวน้ำซุป อันนี้คือใส่ พริกหวาน กวานเอาเม็ดมันออกแล้วก็ยัดเข้าไปในพริกหวานก็เอาไปหุงในน้ำซุป น้ำซุปมันก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องหยังมันก็แซ่บคือเครื่องปรุงบ้านเฮานี่ล่ะ อืม อันนี้มันสิหอมเลยเนี่ยสปินัทเนี่ยแซ่บกินจนติดใจกินมาหลายปีแล้วสามปีแล้วเขามาอยู่นี่เขาแบ่งให้ตลอด มื้อนี้ว่าสิลงสวนพี่น้อง อากาศก็ขมุกขมัวอีกแล้วบ่แดดบ่อีหยังเป็นจังไดมันสิได้กินผักกินหญ้าบ่ปีนี้บ่ทันได้ปลูกอีหยังอยู่หญ้าก็เสียบ่ทันได้แล้วอยู่ กินข้าวแล้วก็สิลงไปจักหน่อยก่อนลงสวนเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะมากินอาหารอ่าอาราบิกให้พี่น้องเอาอาหารอาราบิกมาสู่พี่น้องกิน มันก็แซ่บอยู่เด้อเอาใบผักขมบ้านเฮาห่อก็ได้ลองเบิ่งเด้อเท่านี้แหละเนาะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บงกช แชนแนลแน่จังไดก็อยู่ใกล้บ้านเฮ็ดสามารถเท่าที่เฮ็ดได้นี่ล่ะพี่น้อง กินได้ยังบ้านๆเดี๋ยวมื้อหลังเสียนมาสู่หมงมีสู่กินเด้อให้ให้หาอันผักกินกับซะก่อนเนาะค่ะเนาะ